สูงสูงเออ ว้ายสีขาวสีขาว อย่าแย่งกันลูก เออเออเออนี่นี่นี่ อ่านี่เออ จุ๊บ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 หมดยังหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว กัดไหมอ่ะ ไม่กัดเหรอ ขอขอจับหน่อย ขอจับหน่อยขอจับหน่อยขอจับหน่อย ตุ่นเล่นตุ่นชอบเหรอ เหมือนเล่นเหมือนหมาเลย มาไปแล้วบ๊ายบายเขาก่อน บ๊ายบายบ๊ายบายแพ้ด้วย ให้ทุกตัวตัวละอัน อุ้ยน่ารักอ่ะน่ารักเนาะ
เออกินเข้าไป
ให้ทุกตัวพี่นนท์เขาหิว ไหนตัวไหนยังไม่ได้กิน เฮ้ยทำไมไม่ให้ตรงปากเขาอ่ะให้ตรงปากเขาด้วย ตัวนี้สวยอ่ะสีเทาอ่ะ อย่าไปให้ตรงหัวเขา อุ้ยตัวตาดำตัวนี้สวยนี่นี่นี่
จะกินแล้วเหรอ ไอ้จับได้
เนี่ยตัวนี้บ้างนี่ตัวนี้ขนฟูเลยอ่ะ เอออุ้ยตัวนี้น่ารัก <laughs> ขนฟู ตัวนี้ขนฟูจมูกดำ
ให้จนหมดเลย
ให้จนหมดเลย เอาวางไว้พี่รถวางไว้
อันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันกัด กัดเปล่าอ่ะกลัวมันกัด
กลัวเหรอ โอ้หมดแล้วของหนูอ่ะ
หมดแล้ววางไว้
ของพี่หมดก่อนที่ไหนอ่ะ เพียงไง
ไปไปแล้วบ๊ายบายกระต่าย บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบายกล้องด้วยพี่น็อต บ๊ายบาย พี่น็อต ตูน บ๊ายบายตัวตูน